ธรรม ประโยชน์เนี่ยถ้าเราไม่มีธรรมเนี่ย บางทีมันยึดมั่นถือมั่นบางทีมันหลง สามารถทำพาชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้เจริญได้ แต่ว่าเป็นทุกข์ เป็นทุกข์กับความมั่งมีเป็นทุกข์กับความร่ำรวยเป็นทุกข์กับหน้าที่การงาน ความสำเร็จความเจริญ ฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องมีธรรมที่จะนำพาไปสู่ความเข้าใจ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยเป็นทุกข์ กับสิ่งที่เรามีกับหน้าที่ที่เราเป็น ในวันที่ชีวิตมันไม่เที่ยง ในวันที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงสุดท้าย ชีวิตเราก็ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ถ้าเราไม่มีธรรมเนี่ย ยิ่งมียิ่งได้ยิ่งเจริญบางคนก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งแบบปล่อยวางไม่ได้ทำใจไม่ได้ที่จะพลัดพรากที่จะสูญเสีย ฉะนั้นสามคำนี้เป็นคำที่เราจะต้องเอาไปใช้ หนึ่งไม่ประมาท ด้วยสติ สองมีปัญญาหรือว่าความรู้ เป็นเบื้องต้นปัญญาเป็นที่สุด ที่เราจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต แต่ว่าสุดท้ายเราต้องมีธรรม คือเข้าใจธรรมะ ธรรมะคือความจริงสิ่งที่เราต้องรู้ ธรรมะคือหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติ ธรรมะคือสิ่งที่เราต้องยอมรับ ความไม่เที่ยงความทุกข์ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ ถ้าเราสามารถมีธรรมะในใจเข้าใจในชีวิตเข้าใจในการเป็นอยู่การกระทำ บางคนก็สามารถที่จะปล่อยวาง ความทุกข์ ในแต่ละระดับของแต่ละเรื่อง บางคนเรื่องแบบน่าทุกข์เขาก็ไม่ทุกข์ บางคนเนี่ยบางเรื่องไม่น่าทุกข์เลย แก้วแตกใบเดียวเหมือนกับบ้านพัง ด่าโวยวาย หาของไม่เจอทั้งที่ตนเองนะทำไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ตรงไหนก็ด่าคนทั้งบ้าน เรื่องไม่เป็นเรื่องกลายเป็นทุกข์แบบ ทำให้ตนเองต้องเหนื่อยต้องเสียเวลา เรื่องเล็กน้อยก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่อง อันนี้คือคนไม่มีธรรมมีอยู่มันทำใจไม่ได้ มีอยู่มันไม่สามารถเอามาใช้ได้ แต่ถ้าเรามีธรรม ธรรมะที่มันเข้าใจมัน รู้จัก แค่นี้ ไม่มีปัญหา เรื่องเล็กน้อย เราหนักกว่านี้เราก็เจอมาแล้ว อะไรมากกว่านี้เราก็ผ่านมาแล้ว เรื่องแค่นี้มันเรื่องเด็กๆ การปล่อยวางกับการปล่อยทิ้งเนี่ยมัน ใกล้กันเลย การที่เราวางด้วยปัญญากับวางด้วยความแบบ ไม่มีสติ เหมือนการที่เราวางแก้วเนี่ยบางคนบอก คือแก้วอยู่ปล่อยวางก็วางเลย แก้วก็หล่นร่วงแตก แต่บางคนปล่อยวางแบบมีสติเอา